จ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้วันที่ 15 สิงหาคม
เจ้าสวายเอาง่ายบ่ สบายอยู่ไส อีสา
2566เนาะจ้า
โอ้ยบ่ได้เอาเบ็ดใหญ่มา
โอ้ 66หรือ67 66แหละ
ตาใด
สับสน
ตาบ่เฒ่า
อัน สับสนวันเดือนปีเกิด
ตายาย
<laughs> วันที่
เดี๋ยววันเดี๋ยววัน สาเราสาตะดิด
จ้ามื้อนี้เฮากับเขาป่ามาหาเห็ดเนาะจ้าอยู่ที่เขากระโดงเนาะจ้าพี่น้อง
บ่บอกเนาะ
กลับไปรุ่นไปชมกันเนาะจ้าว่าเฮาจะได้หลายปานใดเนาะจ้า
หมู่บ้านนี่ก็บ่เอาเบ็ดมา ไอ้
อันนี้จะช่วงเช้าเนาะพี่น้องเนาะก็มาเจอเห็ดหน้าม่อมเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ นี่ เด็กกอมาแล้วพี่น้อง งามงาม พี่นะ เป็นกอเลย สวยมากจ้ะสวยมากสวยมาก เห็ดกอแดงจ้ะ
ข่าวแล้วตัวนี้ ข่าวแล้ว ในดอกเดียวอีโดนข่าวแล้วเปื่อยแล้ว
เห็ดงามพี่น้องงามงาม
คุก
จะออกเป็นหมู่
อันนี้เห็ดคุกอันนั้นเห็ดไอ้หนังเหละ
เห็ดลังแดด
นี่คุก
แต่ชูนี่ ชูนี่ ว้าว ไข่เขียว ใหญ่มาก
ยางมาฟังหัวเลย
เห็ดหนามม
แต่ว่าอยู่ไกลๆกำแพง
เห็ดหนางัวพี่น้อง
บ่ได้เขาเลย
นี่เห็ดหนางัว
แต่เมื่อกี้ผมเมื่อนได้ยินบ่
เบิ่งเด้อ
ผมเมื่อนไปอยู่เด้เมื่อกี้ได้ยินบ่
เห็นบ่เห็นบ่ พาด พี่นะพี่น้อง
โอ้อยู่ไกลเติบอยู่กัน
อุ้ย
ได้ยินแว่วๆอยู่ได้ยินแว่วๆอยู่ข้างหน้าผม้เลย
อุ ย พี่นะ พี่น้องมึงเด้อพี่นะ พี่นะพี่นะ อุ้ย
บ่
พี่นะพี่นะ
โอ้
งามขนาดเลยนี่แม่ พี่ พี่พี่พี่ โอ้โห โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวผมจะหาอยู่แถวๆกำแพงนี่แหละกัน
โอ้โอ้โอ้บักใหญ่คักเลยค่ะพี่พี่ อืม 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 วางกระตาทับอีกต่างหาก อุ้ยหาเคียให้แน่ หาเคียให้แน่ บักงามเลยพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ บานเพ้อเพ้อ เฮ็ดหน้าวัวอีกแล้ว
เห็ดหนางวดน้อง เป็นจุ้มเป็นจุ้มเลย โอ้เลี้ยงกันเป็นแถวดีเดี๋ยวเป็นตันตันกันเลยพุ่นเลี้ยงลำดับพร้อม พูนจากน้อยขึ้นมาหาใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเห็ดบ่
เดี๋ยวเอาตัวนี้ออก
เลี้ยงจากน้อยมาหาใหญ่ต่างหากเห็ด
กี่ดอก งามพี่น้อง
เห็ดดังงัวเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดดังงัวเห็ดดังงัว มันจะงาม โอ้ย
12 ดอกเลย
มันจะงามๆเลยว่ะ หน้าม่อมพี่น้องหน้าม่อม หน้าม่อมหน้าหมาพี่น้องหน้าหมา โอ้ยเห็ดเขาหามควายโอ้ยนี่เด็ดดอกตุ่มดอกนี่
นี่ได้ยินเสียงลุงดิดเอิ้นว่าเมื่อกี้
ดู
นี่แต่ดอกงาม
บ่อยู่แถวๆกำแพงนี่แหละ บ่
มื้อนี้บ่ได้เตาปลาเด้อพี่น้อง เตาปลาไม่ได้นะจ๊ะ
เสียดายเด้บ่ได้ต่อปลามื้อนี้
แม่น
เสียดายคัก
ก็ได้เต่าปลาจังดิ
เออ เสียดายอย่างคักเลยบ่ได้ต่อปลามื้อนี้
ได้แต่เต่างับ
<laughs> น่ะมันค่ะมันบ่ได้เตาปลาจ้าได้แต่เห็ดได้จ้ามื้อนี้เด้อ
ลูกไผ่เพิ่นอยาก
มื้อนี้สเตย์ก็ได้เห็ดแล้วเด้อจ้าพี่น้องเห็ดแล้วจน สิกลับบ้านเนาะ โชว์กระตาหน่อยค่ะ อันนี้ของลุงดิดกระตาหนึ่งเพิ่นเอาไปไว้อยู่รถแล้วจ้ะไอตอนกลางคืนอันนี้ สิกลับแล้ว ตาที่สอง ปลาสองเนาะจ้ะนี่ของสเตย์กับกระตาที่สองค่ะ บาวิดบอต้น กระตาที่สองแล้ว สิกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องได้เต็มตาแล้วเนาะบ่เต็มดอกเกือบเต็มแต่ว่ายังลดแล้ว จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า จ้าสวัสดีจ้า